ใช่
เดี๋ยวนะนึกก่อนนะ
นึกมาได้
เอองั้นก็แปลงร่างเป็นต้นไม้ต้นไม้
ใช่
ใช่ต้นไม้
ได้มาแล้วแน่จริง
เป็นต้นไม้อะ
ทำไม่ได้ใช่ไหม
ถอยไป ถอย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 
อยากดู
หลบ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 
เก่งแค่ไหน
โอ้ เปลี่ยน
โอ้โห
โอ้โห
ต้นไม้
ใหญ่
เก่ง
สุดยอด
เก่ง
มา
โอ้โห
ต้นไม้ใหญ่จริง
เหมือนต้นไม้จริงๆเลย
ต้นไม้จริง
แล้วพวกเราฝึกชาติหน้าจะทำได้ไหมเนี่ย
เก่งมาก
น้องเยี่ยมจริงๆเลย
ศิษย์น้อง
จะ
มา
เอ้ย
เก่งเก่ง
เก่งวิจารณ์มาแล้ว
เก่ง เก่ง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 มาก
เป็นไงเก่งไหมเป็นไงล่ะ
เก่งเก่งจริง
เก่ง
อ่าเป็นยังไงได้บ้างเนี่ย
มันก็มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะนี่แค่เรียกน้ำย่อยอ่ะ
แล้วนี่นอกจากต้นไม้แล้วเป็นอย่างอื่นได้ไหมอย่างเช่นสาวงาม
สาวงาม
อยากเห็นอยากเห็น
อยากเห็น
เจ้าอยากเห็นหญิงงามมาเด้
ใช่ไม่เห็นมานานแล้วไม่เห็น
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
อยากเห็นงามเหรอ
อยากเห็นอยากเห็น
ถอยไป
ขอดูดิ
เดี๋ยวนะ สาวงามงามขนาดไหนดูนะ
โอ้โห สวยอ่ะ
งามไหมฮะงามหรือเปล่า
เหมือน
เจ้าซุนหงอคง
เฮ้ย
อาจารย์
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 เอาแล้วไง
เฮ้ยอย่าไปอย่าไปอย่าไปช่วยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไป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 โอ้โหทิ้งเฉยเลยทิ้งเฉยเลยอาจารย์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 ครับอาจารย์
หงอคงเอ้ยอาจารย์เคยบอกแล้วใช่ไหม คนเก่งจริงจะต้องเก็บงำฝีมือแต่เจ้ากลับรีบร้อนมาอวดวิชาเงี้ย
อาจารย์ศิษย์ทำผิดไปแล้วขอให้อาจารย์ลงโทษด้วยขอให้อาจารย์ลงโทษด้วย
เออหยุดก่อนข้าไปลงโทษเจ้าไปซะ
ครับอาจารย์ อ้าว
อะไรอ่ะ
ก็บอกให้ไป
ยังไม่เข้าใจ
อาจารย์ อาจารย์ครับ ท่านจะให้ข้าไปไหนเหรอครับ
อ้าว ก็เจ้ามาจากทางไหนก็ไปทางนั้นเลยไป
โอ้โห โอ้ย อาจารย์ ศิษย์ยังไม่ได้ตอบแทนพระคุณ แล้วข้าจะเนรคุณทิ้งอาจารย์ไปได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยพระคุณพระคุณอะไรกันฮะ ศิษย์ยังเจ้าเนี่ยนะถ้าไม่หาเรื่องเดือดร้อนมาให้ข้าก็บุญแล้ว
อ้าว
ไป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 ไกลๆ
อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์อาจารย์นะ เออ